Bring that ass back like a boom, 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 boom.
รับเติมรูบี้ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น
ผมลงทุน 10,000 บาท เพื่อ Ranger ตัวนี้นะครับผมจระเข้ส่งแสงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม Ranger token นะครับผมที่กำลังจะหายไป หรือว่าที่กำลังจะซื้อขายกันไม่ได้ ที่กำลังจะ trade โยก ID โยกไปโยกมาไม่ได้แล้วนะครับ ผมจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ พร้อมกับ ดวลเดือดปะทะช้างนะครับผมจระเข้ปะทะช้าง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับ มาครับผม เดี๋ยวเรามาเชิร์ฟเชิร์ฟกันดูก่อนนะเซิร์ฟเซิร์ฟนะครับผม Ranger จระเข้ส่องแสงตัวนี้ผมให้ร้าน trade เข้ามาใน ID หลักของผมนะครับ ราคา 10,000 บาทนะครับผม ซึ่งผมซื้อมาเหมาเหมาหลาย ๆ ตัวนะครับ มันก็เลยไล่ลดราคาด้วยปกติจะ 11,000 นะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่รีวิวให้ดูกันทุกๆตัวจนครบเลยนะครับ วันนี้เราเริ่มที่จระเข้ส่องแสงนะครับผมมา ได้ความสามารถ Last Attack ด้วยนะครับผมแล้วก็ trade มาเนี่ยได้ ศักยภาพมาด้วย 500 ได้ศักยภาพติดตัวมาด้วยครับ แล้วก็ได้ความสามารถ Last Attack พร้อมกับร่าง 9 ดาว max ด้วยนะครับ ก็คือเอาง่ายๆคุณไม่ต้องไปเปลืองตังค์เติมสุ่มกบ 9 ดาวมาตีบวกให้มัน max แล้วก็ไหนจะกบ hyper อีก 20 ตัวอีกนะครับผมมาวันนี้เรามาดูกันเลยกันแล้วกันนะ Ranger ตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับ โอ้โห เลือดนี่คือขนาดแบบนี้152 ล้านท่านผู้ชม ใส่เกียร์ไปแล้วเนี่ย คือใส่เกียร์แค่แบบ เลือดจุดเดียวครับ 152 ล้านครับผมท่านผู้ชม มาเรามาดู stat หน่อยแล้วการเดิมๆเป็นยังไง พลังโจมตีนะครับผม1.8 ล้านครับ เลือด23 ล้าน โอ้โห เลือดเดิมๆ23 ล้านนะครับ โอ้โห ตึงจัดเลยครับผม โคตรเยอะครับผม เป็น Ranger ที่เดินช้านะครับตัวนี้ยืนจุด 220 ครับท่านผู้ชม ตัวนี้ใช้แร่ธาตุ 2,630 ครับโคตรเยอะครับแร่ธาตุมึงจะเยอะไปไหนครับเนี่ยแร่ธาตุนะครับผม 2,630 ครับโอ้โห แร่ธาตุเยอะจริงๆนะครับผมถ้าเกิดเกียร์ไม่ถึงก็คือลาก่อนนะครับลาก่อยนะครับผมถ้าเกิดเกียร์ไม่ถึงนะครับท่านผู้ชมแต่ลุงยุทธเนี่ย เกียร์พอได้อยู่ครับแล้วก็เราเน้นสะสมนะครับผมตัว Ranger NFT หรือว่า Ranger Token นั่นเองนะครับมาดู skill หนึ่งก็คือแบบเปลี่ยนการโจมตีปกติเป็นการโจมตีพื้นที่ก็คือกลายเป็นตีหมู่นะครับผมแล้วก็เพิ่มพลังชีวิต 300% หรือว่า 3 เท่าครับแล้วก็มีเพิ่มต้านด้วยนะครับแล้วมี ผมใช้ skill พัดเพิ่มมาเป็นเพิ่มพลังชีวิตไปด้วยครับ 3.4 นะครับผมมาจาก ขวานประกายและสบีจันทาตรงนี้นะครับผม ก็ถือว่า cooldown 12 วินะ skill 1 cooldown 12 วินะครับผมกว้าง 350 จุดนะครับผม skill แปลงฟันนั่นเองนะครับเปลี่ยนปกติตีเดี่ยวๆกลายเป็นตีหมู่นะครับส่วน skill 2นะครับพุ่งไปเลยจระเข้ตัวนี้คือมียกเลิกอมตะครับ damage 40 เท่าเลยนะแรงมากนะครับผมแล้วก็มีตีกระเด็นนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามันตีกระเด็นแบบไหนนะครับจะเห็น skill หรือเปล่านะครับ Ranger Token นะครับตัวนี้กว้างอยู่ที่420 จุดค่อนข้างกว้างเลยนะครับผมแล้ว cooldown 7 วิโอ้ cooldown ค่อนข้างถือว่าน้อยเลยนะครับมา ป่ะเดี๋ยวผมไปดวลกับไปดู skill กันดีกว่าก่อนที่จะไปดวลกับบ่าวช้างครับ <laughs> บ่าวช้างโดนผมแน่โดนกรูแน่บ่าวช้างครับจระเข้จะไปตบบ่าวช้างนะครับผมมาโอเคครับมาลองที่ด่าน408กันก่อนเลยละกันนะครับเรามาดู skill ของมันกันเลยนะฮะจะเป็นยังไงผมว่า skill ไม่น่าออกเยอะเพราะว่ามันเป็น Ranger ที่ ไม่ได้ใส่เกียร์ที่มีอัตราการใช้ skill โอ้โหมาถึง buff ครับผมนี่ buff นะฮะ skill 1ก็ buff ให้เพื่อนตีหมู่ฮะ buff อีก1ทีครับ กระโดดตีนะครับ skill 2ยังไม่ออกครับผมเป็น skill 1อยู่แต่ยืนนานมาก ยืนนานจัด ยืนนานจัด บิม มีกระเด็นฮะ มีกระเด็นครับผมนี่โอ้โหแต่กระเด็นของแท้ก็คือ บาวมายากลนะครับเดี๋ยวลองอีกทีนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเกียร์อัปเกรดธาตุให้กับไอเคตัวนี้นะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะจะแรงหรือเปล่านะครับอัปเกรดธาตุนะใส่อัปเกรดธาตุไปเลยนะครับผมมาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไป test กันอีกทีหนึ่งนะครับที่ stage หลัก408ก่อนเลยนะครับผมมาลุยนะครับเน้นแทง แต่ว่ามีอัปเกรดธาตุนะครับผมรอบนี้ครับมาออก skill 2ให้เห็นหน่อยไหมได้ไหมน้องได้ไหมน้อง skill 2ให้พี่เห็นหน่อยได้ไหมน้องไปเดินมาแล้วครับผมบื้อบาบมาโอ้โหเดินช้าจัดเลยฮะโอ้โห ปึ๊บปึ๊บแปรงฟันฮะแล้วก็ยังไง ยืนแทงอยู่ครับยืนแทงผมจะปล่อยตัวเดียวก่อนนะ มาต่อยเดียว ulti ให้ดูหน่อย ulti skill 2ให้ดูหน่อยดิ ulti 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 มึงแปรงฟันอยู่นั่นแหละ ulti หน่อย ulti ไม่มี ulti ครับผมไม่ออกครับเอ้ยนี่ บิม ตีกระเด็นแค่เนี้ย ตีกระเด็นแค่เนี้ยโอ้โหผมว่าเอามาแทงอย่างเดียว เอามาแทงอย่างเดียวน่าจะอึดถึกทนดูดิอึดถึกทนครับไปอีกตัวนึงอีกตัวนึงมา ฟ้าไปหลายตัวเลยโอ้โหไปหลายตัวมา ไป นี่ถ้าหลายตัวก็ปั่นป่วนนะแรงจัด แรงจัดนะหลายตัวปั่นป่วนนะแรงจัดนะบริมโอ้โหโอ้โหสมกับเป็นจระเข้ครับ สมกับเป็นจระเข้ครับนี่ไงฮะจังหวะนี้ครับผม มา396นะฮะ396ไปดูกันเลยว่า skill เนี่ยจะออกให้ลุงยุทธเห็นหรือเปล่านะครับตัวนี้ มาครับเรามาดู skill ที่ด่าน396กันหน่อยกันแล้วกันนะ บอสนกเนี่ยจะเจ็บหรือเปล่าโอ้โหแต่เดินช้าจริงครับต้องไปเป็นทีมนะตัวนี้ต้องไปเป็นทีมนะครับมาเดินมาแล้วจังหวะนี้ buff อีกแล้ว buff อีกแล้วก็ บิมเรียบร้อยฮะโอ้โห หายเลยครับผมหายเลย <laughs> หายเลยครับผมบิมเรียบร้อยอู้แรงอยู่นะแรงอยู่นะครับผมท่านผู้ชมเอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ย มา บิมโอ้โหหายเลยครับผมเป็นไง skill อย่างเท่ โอ้แต่ว่าแปรงฟันบ่อยจัดดูดิฟึบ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 มาครับผมนี่แปรงฟันบ่อยจัดนะ โอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปใส่กับบาวช้างกันครับผมท่านผู้ชมมาครับเดี๋ยวเราไปลองกับบาวช้างนะครับผมแอบโกงเกียร์นิดนึงนะ ผมใช้แหวนด้วยนะครับผมแหวนที่มีเจาะนะครับผมเจาะทักษะนั่นเองนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูว่า อัปเกรดธาตุบวกเจาะทักษะจะเป็นยังไงนะโอ้โหบาวช้างมันมีบาเรียสมบูรณ์แบบครับผม เรียบร้อยสู้ไม่ได้ครับบาวช้างตบยับเลยครับขอพัดเลยขอพัดก่อนขอพัดก่อนนะครับโอ้โหมันเดินช้าเนี่ยนะตัวไอ้เข้มันเดินช้าครับโอ้โห จระเข้โดนช้างกระทืบฮะดูโอ้โห โอ้โห เอามาดิก็โอ้ยเล็มมาช่วยว่ะขนาดเล็มมาช่วยยังสู้ไม่ไหวอะครับน้องดูดิขนาดต่อให้2-1นะครับผม2-1เฉย โอ้เรียบร้อย <laughs> บ่าวช้างอย่างเอาครับผมโอ้โหเหมือนเอาจระเข้มายำฮะ ตอนนี้เหมือนเอาจระเข้มายำครับโอ้โหสู้บ่าวช้างไม่ได้เลยฮะโดนบ่าวช้างกระทืบครับเกือบตายฮะโอ้ยแต่มันก็ตายอยู่นะโดนมิสไซล์ตาย โดนบาวช้างกระทืบครับจระเข้ตัวนี้โอ้โห Ranger token นะฮะ Ranger token ครับโดนช้างกระทืบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีหือมีหือมีหือวะมีหือวะอย่ายอมแพ้ลูกอย่ายอมแพ้โอ้เรียบร้อยครับมาเดี๋ยวผมจะใช้2 ต่อ 1ฮะผมจะเอาตัวอะไรอีกตัวหนึ่งมาดีครับจะขอเป็นแทงนะ เอาตัวอะไรอีกตัวหนึ่งดีครับท่านผู้ชม ไม่ดีกว่าเดี๋ยวไปลองอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยแบบ มาลองอีกรอบหนึ่งนะครับผมไปเลยฮะ ไปเลย let's go let's go let's go ไปไปปล่อยรัวผมปล่อยช่วยเลยโอ้โหดูช้างดิ โอ้โหไม่ติดไม่ติดโอ้เรียบร้อยสงสัยจะเป็นแค่ของสะสมว่ะเฮ้ยแต่ว่าโดนก็ตายเนี่ยตายอยู่นะตายอยู่นะ ตายอยู่นะแต่ว่าช้างมันวิ่งเร็วไงมันดันระยะเร็วครับ มันดันระยะเร็วครับก็เลยกลายเป็นแบบว่าจระเข้เนี่ยมันออกไปไม่ถึงครับออกไปไม่ถึงครับไปไขว่คว้าไม่ถึงครับเรียบร้อยอุ้ย อุ้ยตายอยู่นะบ่าวช้างก็ตายอยู่นะเนี่ย บ่าวช้างก็ตายอยู่นะครับนี่ครับขนาดของเรามีตัวมาช่วยด้วยโอ้โหโดนอะไรวะนะ เฮ้ย เฮ้ยรอบสองนี่เหมือนแบบมันสู้ได้นะทุกคนถ้าเกิดตัวมันวิ่งเร็วสักนิดนึงนะโอ้โห แต่ช้างกระทืบครับนี่ขนาด3ตัวครับยังเอาช้างไม่ลงครับ ขนาด3ตัวยังเอาช้างไม่ลงนะครับผม ก็1 ต่อ 1นี่คือมาให้ test ดู skill เฉยๆนะครับคือจริงๆมันไม่มีผลต่อชีวิตประจำวันของเรานะครับผมการ 1-1 นะครับไม่มีผลต่อชีวิตประจำวันนะฮะอันนี้เอามา test เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมท่านผู้ชมดูดิโอ้โหโอ้โหเอาดิ <laughs> เรียบร้อยชนะเพราะว่าเราลุมนะครับผมใช้ เพื่อนส่งยมทูตมาช่วยแล้วก็นาฬิกาปู่นี่ขนาด3 ต่อ 1นะยังเอาบ่าวช้างไม่ลงครับทุกคน3 ต่อ 1ยังเอาบ่าวช้างไม่ลงครับโอ้โหเรียบร้อยครับโดนตีกลับครับจังหวะนี้โดนตีกลับครับโอ้โหเอาเรื่องครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวไปลองเอาจระเข้ลง PVP ตีกับ ID ลองของผมหน่อยกันแล้วกันนะครับผมจะเป็นยังไงกันบ้างครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลองแบบ PVP เป็นทีมเลยก็แล้วกันนะครับจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผม ถอดตัวแท้ง ตัวแท้งผมถอดตัวแท้งกินโทคิออกไปนะครับ ถอดตัวแท้งกินโทคิออกไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม มาผมจะเล่นแบบพยายามยื้อแบบไม่ใช้ไอเทมนะเพราะว่าเป็นการตีกับเพื่อนนะครับแต่ว่าฝั่งนู้นเขาก็ตึงนะมีโซดานะครับผมทีมเขามีโซดานะครับผมบอกแค่นี้นะครับผมโอ้โหดูดิฉีดทีเดียวก็ตายอ่ะโอ้โหดูจากการที่ผมถอดกินโทคิออกไปครับทำให้ทีมผมเนี่ยเสียสมดุลมากๆเลยนะท่านผู้ชมดูดิโอ้โห โอ้โห ช้างเอ้ยไม่ใช่ช้างจระเข้ผมอยู่ไหนเนี่ย จระเข้โดนดันนะทุกคนมันไม่ได้ออกมันไม่วิ่งเร็วอ่ะมันไม่วิ่งออกไปนะข้อเสียของมันนะครับผมนะโอเคพอได้ดันแล้วจะเป็นยังไงครับอ่ะยืนได้อยู่นะครับยืนได้อยู่นะครับผม เป็นไงสีทองอลามเลยนะครับยืนได้อยู่โอ้โหฉีดแรงเหมือนกันครับเปลี่ยนกันฉีดครับโอเคครับนี่พอมันดันระยะได้มันจะเป็นแบบนี้นะครับดูจระเข้ครับ ดูนี่เป็นไง เป็นไงเดี๋ยวผมให้ดู skill กันนะครับผมนี่ดูครับถ้าเกิดไปตี PVP แบบลงสนาม ใน rank ตำนานจริงๆเนี่ยมันจะไม่ได้ดูได้เห็นแบบนี้นะอันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูได้เห็นแบบ skill มันนะครับผมทีมฝั่งตรงข้ามมันก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับมีโซดามีบอสมืดนะครับค่อนข้างครบเลยนะครับผมนี่ไปฝั่งตรงข้ามมีเจ้าตัว KSM ด้วยนะครับผมนะโอเคเอาตายนะเนี่ยตายนะเนี่ยแพ้นะเนี่ยเมื่อกี้เหมือนจะได้นะโดนดันฮะทุกคนเรียบร้อยตาย โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับจระเข้นะผมไม่ได้มาโชว์ความโหดของมันนะผมแค่มารีวิวให้ทุกคนได้รับชมว่าตัวมันเป็นยังไงควรค่าแก่การจะมีหรือเปล่านะครับผมก็บอกได้เลยว่ามันเหมาะกับสายสะสมนะครับผมใช้งานจริงผมคิดว่าถ้าเกิดแรงตำนานก็ ไม่น่าไหวนะครับผมแต่ถ้าเกิดแรงทั่วไปผมว่าโอเคใช้งานได้ดีมากๆนะครับและอีกประโยชน์ของมันก็คือเราสามารถเอาไปเล่นด่านอื่นๆได้เช่นด่านเขาวงกตนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับ Ranger Token นะครับผมจระเข้สีทองตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LUNG YUT CHANNEL ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ